สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในหน้าเกมสาวถ้ำนะคะเราอยู่กันในช่อง Farai CH นะวันนี้ แอดมีทุนมา 20,000 นะ ก็เหมือนเดิมนะคะรับชมกันเพื่อความเพลิดเพลินและความสนุกสนานเท่านั้นนะคะ อุ๊ย กดผิด อุ๊ย อีกหนึ่ง scatter สาวถ้ำช่วงนี้ตึงจัดเลยนะ เอาแล้ว3 scatter อีกแล้วเดือดเดือดมาเดือดเดือด เอาละถือว่า free game ลงไวใช้ได้ ไหลๆไป เอาดิ ลายสวยไม่ไหวอุ้ยสวย เดือดจริงสาวถ้ำนะ free bet 100เอาอีกเอาอีกอีก6รอบ เดือดให้สุด โอ้โห เคโอ้โหเป็นเจอีกรอบสุดท้าย มับเขาให้ ก็ยังดีนะทุกคน bet 100อ่ะเดี๋ยวเราไป bet 200เลยแล้วกันเดือดขนาดนี้ ช่วงนี้มาจริงนะสาวถ้ำเนี่ยสาวถ้ำเกรนอะไรอย่างงี้ หน้าเขียวมาแถวนึง ถึงจะคอมโบน้อยไปหน่อยนะ แต่ก็ยังดี สาวถ้ำโนหนึ่ง สวย โอ้โหเขาบอกเบ็ด400มันมานะเดี๋ยวค่อยเบ็ดแล้วกันนะ400อ่ะ เอา200ก่อนแล้วกันค่อยๆไล่เบ็ดไปนะ อุ๊ย โอ้โห ดูดิ พอต้องการไม่ลงนะคิว เดือดเดือดหน่อย ตอนนี้มีกำไรอยู่ 6,000 นะ เอาทุนมา 20,000 ก็ยังพอมีกำไรอยู่ ไหนลองไปซื้อสักไม้หนึ่งดิ เดี๋ยวลองไปซื้อฟีเจอร์สักไม้หนึ่งแล้วกัน โอ้ย มันซื้อได้ไม้ถูกอะ ซื้อได้ถูกก็ ไม่ซื้อละกัน ปั่นหา free game ดีกว่า auto bet ไปแล้วกัน 50 รอบหมุน ได้เวลา bet 400 นะ ได้เวลาอันสมควร อุ๊ย มาแล้ว free bet 400 scatter 5 ตัวไปสี ปรับ bet ปุ๊บ free game ลงเลยนะ โอ้โห มาแบบนี้ ท้อใจเลย มาแบบนี้ท้อใจเลย bet 400โอ้โห เอาหน่อย เอาหน่อย คอมโบเดือดๆหน่อย 2 รอบสุดท้ายแล้ว โอ้โห free bet 400 ยังเหงา มาหน่อย มาหน่อย เอาหน่อย โอ้โห ตาย อุ้ย เกือบรอด ยังรอดอยู่ โอ้โห เคไม่มาแถวหนึ่ง 6,900 เหลือ 6,000 สุดท้าย โอเค ได้ดอกนี้มาหน่อย อุ่นใจหน่อย อุ่นใจหน่อย เคมาแถวหนึ่ง โอ้ยเนาะ ปาฏิหาริย์จะมีจริงไหม 5,000 สุดท้าย อุ้ยสวย เนี่ยมันชอบมีแบบ ดอกแบบสวยๆเข้านะ สาวถ้ำนะ ข้อดีของมัน ชอบมีลายแพงๆลายสวยๆ ไล่บี้ไล่บี้กันจนเหนื่อย อุ้ยสวยอุ้ยดอกนี้แตกจนได้แหละ แตกจนได้อุ้ยคิดว่าจะไม่รอดนะทุกคนเจอดอกนี้เข้าไปนะ โอ้โห แอดมีทุนมา 20,000 นะคะกำไร 14,000 บาทเกือบไม่รอดนะมาเจอดอกนี้ เอาเป็นว่าแอดเพนเลยแล้วกันนะไม่ไปต่อเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ